พวกร้านไอติมอ่ะเขาจะให้เราชิมฟรีก่อน เดี๋ยวชิมเสร็จปุ๊บกูเดินออกเลยชิมคาราเมลครับผม ขอชิมน้ำผึ้งได้ไหมฮะ ขอแบบช้อนเต็มๆนะฮะ อ๋อครับ เฮ้ยขอแบบนั้นหา อืมอร่อยเคยมีคนชิมแล้วแบบไม่ซื้อไหมฮะ มีปกติครับปกติ โอปป้าแต่ใจ
เศรษฐีน้ำมันพืช
ไม่อยากจะพูดอย่างนี้เลยช่วงนี้คือ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลย รายได้บริษัทก็ลดลงเนาะ พวกเราไม่มีตังค์ใช้แล้วพูดตรงๆเลยคือเงินมันหายากมากนะ เราต้องประหยัดกันสุดๆเลย
ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน
เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมจะมาทำคลิปใช้ชีวิตศูนย์บาทในกรุงเทพ
แกจะเหมือนฉันเหรอ
ไอ้แกไปทำงานโอ้โห ฉันพวกขี้เกียจ ฉันไม่ทำงาน แต่ฉันกินฟรีอยู่ฟรีกินนอนขี้ ฟรีผมได้ค้นพบวิธีหนึ่ง วิธีนี้ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตในกรุงเทพแบบศูนย์บาท จริงๆที่อื่นก็ศูนย์บาทได้ถ้าเกิดมีแหล่งแบบเรา ที่ถ่ายมาเนี่ยเห็นหน้ากูบ้างไหมบอกเลยไม่ต้องพกตังค์สักบาทวันนี้ผมจะไม่กระเป๋าตังค์ลงไป
มันจะทำได้ยังไงถ้าเราขี้เกียจเราก็จะไม่ได้เงินเราจะไม่มีข้าวกินนะบี้ถ้ากินอะไรศูนย์บาทจริงๆอ่ะ
ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันถึงบริการไปไกลกว่านั้น
เกิดไม่ทัน
ฮะ แต่รู้ว่าเป็นของ Peacemaker เนี่ยนะ
ยังไม่รู้เลย
อ๋อการใช้ชีวิตศูนย์บาทเราจะเป็นยังไงมาดูกันผมบอกเลยว่าทุกคนจะต้องอึ้งทึ่งและสยองมาก ไป โอเคครับทุกคนมันผิดแผนนิดนึงนะ คือปกติอ่ะมันจะมีร้านน้ำอยู่ตรงนี้ไงแต่เขาเปลี่ยนเป็นร้านขายพวงมาลัยแทนสวัสดีครับปกติมันจะมีร้านขายน้ำตรงเนี้ยนะฮะที่แบบเขาให้ชิมฟรีอ่ะ ไปแล้วเหรอ มันมีร้านไหนให้ชิมฟรีอีกไหมฮะ ไม่มี โอเคโอเคครับแล้วเราก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดไลค์นะอ๋ออย่างไม่ให้ชิมฟรีเลยเหรอ
ยังไม่ใจเย็น นะคะ
มาอะไรเปล่า
ไม่เขาไปสามร้านที่เขามีให้ชิมเขาบอกว่าไม่ได้ให้ชิมแล้วอ่ะ
ไม่มีให้ชิมหรอ มีมีให้ชิมก่อนไหมฮะชิมฟรีก่อนอะไรเงี้ย ไม่มี เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนเราก็กินแค่น้ำเปล่าก็เอาชีวิตรอดใช่ไหม
ทำบอกที่ไหนแล้วบอกว่าเสียเงิน
ไปเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย
อันนี้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
แยกกากจ้าชิมได้นะ
แยกกากเหรอ อ๋อชิมได้เลยเหรอ
แครอทมะนาวแอปเปิ้ล
อันไหนแครอทนะฮะอันนี้แครอท
อันนั้นบีทรูท
เอาบีทรูทเหรอ
เสาวรสค่ะ
เอาผมชิมบีทรูทนะ
ใส่เสาวรสเป็นลูกนะ
โอ้
อันนี้ใส่มะนาวเป็นลูก
อันนี้ใส่เป็นลูกเลย
ใช่ครับ
อืม โหอร่อยมันเหมือนผลไม้สดๆเลยนะทุกคน
มะนาวก็ใส่เป็นลูกนะ
โอ้อร่อยมากหอมมะนาวแบบหอมเลยอะ เฮ้ยมันไม่เหมือนที่เรากินตามร้านนะบางร้านแบบใช้ผงชงเนาะ
ใช่
อันนี้ก็สดๆนะทุกคนได้วิตามินล้วนๆใช่ไหม
ใช่
อันไหนอันไหนแครอทนะฮะ
ตัวนี้แครอทมะนาวจ้า
แครอทอ๋อไปแครอทเอาอีกรอบแล้วกันเมื่อกี้
สองห้า ได้
test แต่มะนาว
ดูก่อนได้ดูก่อนได้นี่นี่นี่ทำให้ดูสดๆเสาวรสเป็นลูกอย่างนี้ค่ะ
เมื่อกี้ผม test แต่มะนาว เฮ้ยก็ทำให้ดูด้วย ไม่ต้องปอกเปลือกหรอฮะ
ไม่ต้องปอกเปลือกค่ะ
โอ้ใส่ไปเลยนะทุกคนดูดิ
อ๋อแล้วมันก็
มีเปลือกก็จะออกฝั่งนี้ให้
มันจะปั่นนะทุกคน
อ่า
ใช่
มันจะบีบจนน้ำมันออกมา
เป็นบีทรูทเป็นแครอทใส่ได้หมดเลยจ้ะอยากใส่อะไรรวมได้เลย
อันนี้คือเราผสมอะไรก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
อะไรก็ได้ที่เราอยากทาน
โอ้แก้วใหญ่แล้วทุกคนได้แก้วใหญ่เลย
วันแรกวันแรก
โอ้โหอร่อยอร่อยจริง มีหลายรุ่นนะใครสนใจก็ลองมาดูได้นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมขายให้
มัน มันเท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าตัวนี้เป็นตัวนำเข้าจากเกาหลีค่ะราคาโปรโมชั่นใช่
ของเกาหลีเหรอ
made in Korea เลย
สองหมื่นสองพันเก้าร้อยนะ
ทำขายได้รุ่นนี้สองร้อยขวดต่อวัน
ใครสนใจก็ลองมาดูนะครับตรงนี้อยู่ที่ธรรมนาเนาะ
ใช่ครับ
ยี่ห้อนี้เนาะ
วิ่งครับผม
คูวิ่งคูวิ่งคูวิ่งของเกาหลี
อืม
อ่าโอ้สุดยอดครับอร่อยมากอร่อยจริงขอบคุณครับผมครับ มานะทุกคน ชีวิตศูนย์บาทนะครับเฮ้ยร้านนี้ เขามีแก้ววางไว้นะ
ทัดอย่ามองนะ ทัดแกอย่าทำอย่างนั้น
นี่ปกติต้องกดน้ำตรงไหนครับ
อันนี้เขาขายเป็นขวดค่ะ
เอาขายไปก่อนเหรอ อีกวิธีหนึ่งทุกคนใช้ที่ศูนย์บาทนะ พวกร้านไอติมอ่ะเขาจะให้เราชิมฟรีก่อนเดี๋ยวชิมเสร็จปุ๊บกูเดินออกเลย ชิมคาราเมลครับผม คาราเมลครับ ครับ
พี่คะขอลองอันนี้ได้ไหม เบลเยียม
อืมอร่อยอร่อยขอขอชิมน้ำผึ้งได้ไหม ขอแบบช้อนเต็มๆเลยนะ
อื
อร่อย
ม ทุกคน
แบบหนาๆนะพี่ขอหนาๆเลย
มันเป็นช็อกโกแลตเข้มข้นแล้วก็แบบมีถั่วด้วยอ่ะ
อ๋อครับ นี่ขอแบบหนาๆขอแบบหนาๆเลย อืมอร่อยเคยมีคนชิมแล้วแบบไม่ซื้อไหมฮะ มีปกติครับปกติ เมื่อกี้กินไอติมมาแสบท้องมากเลยนะทุกคนแล้วก็ต้องไปหาน้ำดื่มกันหน่อย กินได้เลยใช่ไหม เขาบอกว่ากินได้เลยนะ แดชีวิตศูนย์บาทในกรุงเทพ ไม่ใช่ เคยเคยมีใครบอกว่ามากินน้ำแบบเปล่าๆแล้วกลับเลยป่ะ ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มี
นี่แหละคนแรกปะ และอีกที่หนึ่งนะคนที่คนอาจจะคิดไม่ถึงว่าสามารถใช้ชีวิตศูนย์บาทได้ก็คือธนาคาร บังเอิญว่าเรามีบัตรอันนี้อยู่พอดีนะทุกคนมันก็เลยสามารถ เข้าไปกินฟรีได้ขนมหายไปทุกคน
กาแฟหายไปไหนหมดแล้วไม่รู้อ่ะ
ทุกคนปกติจะมีกาแฟแล้วก็ขนมแบบ ขนมปี๊บอะเยอะๆอะหลายๆแบบนะ แล้วมีจานให้เขาตักอ๋อเขาเปลี่ยนน่าจะเป็นเพราะว่า
อ๋อ โควิด
โควิดนะเขาเลยให้เป็นแบบแบบนี้แทนเลย
แบบของใครของมันแทนที่จะใช้ด้วยกันนะทุกคน
เอาน้ำอ่ะ เป็นไงทุกคน ใช้ชีวิตศูนย์บาทในธนาคารใครจะรู้ว่าธนาคารใจดีขนาดนี้ โอ้ น่าเป็นบลูเบอร์รี่นะทุกคนอืม กินนะ
เดี๋ยวกินน้ำกินน้ำ
โอ้เลยนะแต่ว่าแบบบางทีแบบเราหิวแล้วคนมานั่งในห้องเนี้ยก็ได้มีอะไรกินรองท้องนะแต่ว่าจริงๆแล้วบริการนี่คือมันสามารถทำให้เราทำธุรกรรมได้เร็วขึ้นเฉยๆอืม อารมณ์เหมือนพวกแบบ เอ เอส เอ เออะไรเงี้ยนะ
ว่าแล้ว เอ เอส ไม่มีอะไรกินหรอ
ไป เอ เอส ดูดิ คือข้างในอ่ะเมื่อกี้เข้าไปได้แล้วล่ะแต่เขาบอกว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายเนาะเราก็เลยขอหยิบออกมาข้างนอกแทนนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรฟรีบ้าง
คือ ใช่คือนี่คือกาแฟมันมีกาแฟครับเป็นเครื่องทำกาแฟนะแต่ว่ามีหลายแบบมาก่ประมาณสิบกว่าอันเลยนะ
ใช ทุกคนเราจะบอกว่าที่นี่นะคะเซเลเนตอะปกติเรามาเราไม่เคยกินอะไรเลยนะ
ขม ขมไหม
มันมีน้ำตาลให้ใส่ ปกติเรามาเราไม่เคยกินอะไรเลยทุกคนเพราะมาสังเกตเฮ้ยมันมีของอะไรให้กินอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
คืออะไรนี่คืออะไร
น่าจะคุกกี้ลองแกะ
เราไงผมเป็นบราวนี่แผ่นๆ
อุ้ยมันดูดีกว่าที่คิดอ่ะ
ข้างใน ข้างในมีอยู่สามแผ่น เป็นไง อืม
อืมอร่อย
อืมถือว่าของเขาเยอะอยู่นะอันนี้ครีมครีมเทียมมันมีครีมเทียมด้วย
เหมาะเป็นเซเลเนตสุดๆไปเลยทุกคน
อันนี้คือน้ำดื่มแพ็กเกจเหมือนขวดนมนะแต่น้ำดื่มนะ น้ำเปล่า
อ๋ออุ้ยแพ็กเกจดีอืม
แต่ขวดแบบแบบเหมือนนมเลยเออทำดีทำดี ถือว่าใช้ได้นะ ศูนย์บาทกูเริ่มอิ่มละ
รู้สึกวันนี้กินแต่ขนม
อืม
อยากกินข้าวอ่ะบี้
ฮะ
อยากกินข้าว
ไปหาข้าวศูนย์บาทที่ไหนมันมีไหมล่ะ ที่ไหนมีบ้างวะ
อยากกินข้าวอ่ะ
เออเดี๋ยวไปลองหาของคาวกัน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยชีวิตศูนย์บาทในกทม ทุกคนครับมีอีกอย่างหนึ่งนะที่การใช้ชีวิตศูนย์บาทที่แบบหลายคนคิดไม่ถึง นั่นคือการผ่อนคลาย
เขินๆเหมือนกันนะเนี่ย
ผมจะขอพี่วิลลี่นะครับพี่วิลลี่ครับผมขออนุญาตลองนั่งได้ไหมครับพี่ ได้ครับนั่งเลยครับน้องอันนี้เครื่องเท่าไหร่ครับ
อันนี้สองแสนสี่เหลือแสนเก้า
เอาละ
เหลือแสนเก้า
มา พอดีเข่าไม่ค่อยดี
เราได้
ถอดรองเท้าเลยนะ ไม่มีใครแบบมานั่งทั้งวันไหมแบบไม่ไปไหนเลยแบบแบบมาลองทั้งวันเลย
ยืนลองนวดปกติก็สองชั่วโมงสองชั่วโมงสาม
สองชั่วโมงเลยเหรอ ผมอยู่ได้สองชั่วโมงเลยเหรอ
ได้ค่ะ
ไม่ซื้อก็อยู่ได้
โอ้โห
โอ้
สุดยอด
โค้ชชีวิตศูนย์บาทในกรุงเทพนวดฟรีพี่วิลลี่ confirm เนี่ยเขาบอกว่าได้
ทุกคนจะบอกว่าทัชชี่มันชอบแบบเก้าอี้นวดมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยหามาหลายยี่ห้อแล้ว
ใช่ ไออันที่บ้านเราที่เราซื้อมานั่นน่ะอะไรสองหมื่นนะ จะร้องไห้
แล้วตรงนี้นุ่มไหมอ่ะเจ็บไหมอ่ะเจ็บเหมือนที่บ้านไหม
ซ่อมทุกสามเดือน ไม่เจ็บเลย
หรอนุ่มมากเลยเหรอ
จะมาลองไหม
ถ้าเจ็บกับพุง
โอ้จบละโอ้ยมันดีมากเลยอ่ะ
ถ้าฉันนั่ง
โอ้หนีบอีปีเลยนะชีวิตศูนย์บาทนวดฟรีทั้งสองชั่วโมง ถ้าผมผมอยู่ทั้งวันเลยได้ป่ะฮะ
ได้ค่ะ
ไม่จ่ายตังค์ไม่ซื้อเลยนะ
ได้ไม่เป็นไรค่ะลองได้เลย
ทำไมเดินห้างมันดีอย่างนี้
ตอนนี้อยู่ที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทนะทุกคนคือจุม่ามันแบบเป็นสายช็อปที่นี่ไงจนมันได้ วี ไอ พี มา
เขาบอกมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยทุกคน
จริงเหรอ
ใช่ก็คือไม่ต้องเข้าห้องน้ำที่สาธารณะตรงนี้เลยก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวได้เลยค่ะ
ปวดขี้พอดีเลย ปกติมันอยู่ได้อยู่ได้นานไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ทั้งวันเลยเหรอ
เอ่อจริงๆ
วันเดียวอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆถ้าลูกค้าเยอะๆจะเป็นชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ไม่มีลูกค้าอยู่เป็นเพื่อนกันได้เลย
อ๋อ โอเคโอ้ยผมอยู่เป็นเพื่อนเขาได้ครับยินดีครับผม โอ้คนสวยมาก ดู เฮ้ยไปแพ็คฟรีเหรอ วันนี้มันดึงครับอ๋อมันแบบการขโมยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือให้ลูกค้านั่งเล่นตรงนี้ได้แต่ว่าไม่ให้ยกออกไปใช่
อ๋อ อ๋อห้ามห้ามยกมันต้องเล่นตรงนี้เดี๋ยว
ใช่
อ๋อโอเค
ค่ะเพราะว่ามีเด็กน้อยด้วยบางทีเข้ามาดูการ์ตูนใน
อ๋อใช่ใช่
iPad
เออเดี๋ยวเข้าใจไหมอย่ายกนะหลังอ่ะ ชาทวายนิ่งนะ
หาแก้วไม่เจออ่ะ
ชาทวายนิ่งนะ
เอ้ยมีชาทำไมนิ่งจริงด้วย
เออ
ปกติเวลาไปกินตามร้านอาหารนะทุกคนร้อยกว่าบาท
โอ้ยแพงนะอืม
อันนี้มีแก้วกาแฟ
โอ้ยขอบคุณครับ
อยู่ด้านในนะคะ
อ๋อตัวยังไม่ขาดเฮ้ยแก้วกาแฟเลยนะคนชีวิตสุดบาทที่นี่คุ้มจริง เฮ้ยให้ขนมด้วย
มีขนมด้วยทุกคนไม่เคยกินอันนี้เลยอุ้ยทำไมขนมมันดูดีจังอะ
นี่ทุกคนดู เฮ้ยขนมนอกนะเนี่ย ดู
ถ้าได้รสอะไรได้ชาเขียว
โอ้ บลูเบอร์รี่ นั่นช็อกโกแลตชิพฉันชอบช็อกโกแลตชิพแก้วนี้ไป
ชอบบลูเบอร์รี่
คือจริงๆทวายนิ่งอ่ะที่ลอนดอนอ่ะดังมากนะคนเพราะมันของลอนดอนเนาะ ตอนที่เราไปลอนดอนคือแบบ ใครไม่ดื่มชาทวายนิ่งอ่ะคือถือว่าไม่ได้ดื่มชาที่แท้จริง ใช่ปะ
มาทุกคนเขาจะพาเดินเข้าไป น้ำสะอาดมากหอมมากเลยทุกคน หอม ดี ห้องน้ำชายเป็นไงหรอ ไปดูดิ
อ๋อ โอ้ ทำดีนะเนี่ยสวยสวย ได้มานั่งอึแบบส่วนตัวได้ทุกคนมันจะมีความเป็นส่วนตัวกว่านะบางทีเราแบบไปอึที่สาธารณะมันก็แบบเขินๆเนาะอย่างจุมบ้าเนี่ยมันขี้ที่ไรนะมันจะขี้แบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาชาวบ้านเขาจะขี้แบบธรรมดาแบบเบ่ง แล้วก็ดังตุ้ม แต่จุมม่า เบ่งแบบ โถส้วมแม่งเลยหมดชีวิตมันดีจังวะ
นี่เหมือนโรงแรมเลยอะ
ใช่ดีมากมันมันแบบได้มาพักผ่อนรีแลกซ์แล้วแบบบางทีแบบต้องมารอแฟนช้อปปิ้งนานๆนะเราก็มานั่งรออย่างนี้ได้เว้ย
มันเข้าได้ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอตั้งแต่วันเนี้ยเราก็จะเข้าไม่ได้แล้วเสพความสุขซะค่ะ
คราวแล้วเราซื้อของมาสองแสนบาท เราเข้าได้จริงๆเข้าได้ชั่วโมงเดียวถ้าเกิดคนเยอะ
เอาเหรอ
ใช่แต่นี่เขาบอกว่าคนน้อยอยู่เป็นเพื่อนกัน โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะนอนพักที่นี่นะทุกคนสักประมาณ สองชั่วโมงไม่อยากให้ไปต่อ จะครบหนึ่งวันแล้วนะวันนี้ เจอกันสองชั่วโมงครับ
ได้ครับ
แล้วครับและสถานที่เรามาที่สุดท้ายก็คือ
ทุกคน
เยาวราช และแน่นอนครับเยาวราชมันจะมีร้านร้านหนึ่งที่มันจะแบบว่าให้เราลองชิมประจำ
ใช่
กินฟรีประจำนั่นคือ เกาลัดครับผม ซึ่งเราอยู่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่กับร้านเกาลัดเลยครับ มีชิมฟรีไหมครับ นี่เห็นไหมเขาไม่เตรียมสำหรับชิมเขาชิมก่อนก่อนซื้อได้เลยเนาะ ใช่ไหมฮะ พวกแกอย่างนี้เลยขอบคุณครับมาชอบกินเกาลัดมาก กิน อีกเม็ดได้ไหมครับ
ของฟรีชอบมากทุกคนมันมันมันหอมหอม
อืม อืมอร่อย สมัยนี้มันก็มีแบบขายตามห้างแล้วเป็นถุงๆนะแต่ว่ารสชาติมันก็ไม่ได้แบบแบบสดๆจริงๆนะทุกคน
ทรายนี่ตอนแรกมันเป็นสีดำอยู่แล้วปะคะ
เป็นทรายธรรมดาค่ะ
อ๋อเหมือนทรายทะเลเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
ปกติมีคนแบบว่าชิมแล้วแบบว่าไม่ซื้อเยอะไหม
ก็มีบ้างค่ะ
มีบ้างครับก็ปกตินะให้เขาชิม
ฝรั่งอะไรพวกเนี้ย
ผมก็เป็นฝรั่งเหมือนกัน โอเคขอบคุณครับผม ชีวิตศูนย์บาทกทมไป
ทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะกับชีวิตศูนย์บาทของนาชีนะทุกคน
ศูนย์บาทในกทมต้องพูดอย่างนี้
แบบ แบบสบายสบายทุกคนต่างจากของเขามากเลย
นี่ไงคือเนี่ยไปใช้แรงเยอะนี่ ใช้สมองมันมีที่อย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาชอบแบบให้ลองชิมอ่ะเขาเขาให้ชิมด้วยความเต็มใจนะทุกคน
เออเขาดูเต็มใจมากเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้นวดร้าน ต่างๆที่เราไปนะคะเขาดูแบบว่าเอ้ยเป็นบริการของเขาอยู่แล้วนะทุกคน
ก็คือนี่คือการแบบว่าวันนี้ทั้งวันเรากินทุกอย่างผมว่าจนอิ่มนะแต่ว่าอิ่มแบบไม่ใช้ตังค์สักกระบาทนะทุกคน
หาของคาวยากมากทุกคนของคาวแทบไม่มีเลย
เออใช่ ใช่แต่อย่างน้อยก็มีน้ำกินเต็มไปหมดเลยนะทุกคน
น้ำกับขนมคือตอนเนี้ยกินขนมทั้งวันเลยค่ะ
ใช่น้ำขนมกาแฟ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อยากให้เราทำ อี พี สองต่อนะคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะหาที่แบบว่าศูนย์บาทอีกที่แล้ววันนี้อย่าลืมกด subscribe กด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 วันนี้ไปละเราจะกันกับโอปป้าตัจจริอิสปลากิเอสปลากา เอาอันนี้สักลูกหนึ่งครับแล้วก็คาราเมลสักลูกหนึ่งขอบคุณมากครับลองทุกรสนะฮะแต่ซื้อรสที่ไม่ลอง
ทุกคนรู้สึกผิดนะคะมากินฟรี ซื้อขนมหน่อย
ไม่ไม่ควรไม่ควรกินฟรีแล้วทุกคนมันไม่ดีนี่เป็นแค่คอนเทนต์นะครับ
สองรายการสองร้อยสี่สิบบาทค่ะ
โอเคจ่ายตังค์